เออหมอครับทำไมยามัน
ลุม
ยาป้องกันร้อนจังเลยครับ
ก็ใช่สิ อย่าลืมโทรมาหาหมอตอนเช้าวันนั้นหมอรีบไปหา
จิบกายแล้วจะโดนหมอดุนะโอ้ยไม่ใช่ฉีดยานะยานะ
ปลาวันนี้ฉันจะต้องปลาสองสามตัวผมกลับไปแกงที่บ้าน
สิ่งที่เกิดขึ้นใต้น้ำปลามีตั้งมากมายครับแต่มันไม่สนใจ ตอนตั้งใจไปตกไม่ได้นะครับแต่ตอนที่ไม่ตั้งใจเนี่ยโอ้โหตกได้เหลือเกินไม่เชื่อให้ดูคลิปนี้ได้ว่างๆปลาเล่นดีกว่า
เฮ้ยไม่เล่นแบบเนี้ยผมเป็นสนุกเกิดเข้ามาตกได้ดีกว่า
เดสกาฟูส
อ้าวนี่
เดือดสองปี
เอาไป นี่ได้แล้วปักมา
คนครับผมนอนตากแอร์ทั้งวันยังร้อนเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ว่าตากลมร้อนไม่ใช่ตากลมเย็นจะเย็นได้ไงเล่าพอกลับเข้าไปในห้องไปตากลมในห้องที่
สวัสดีครับนายจ้าอยากเอาไอติมโคนสักอันจะนายจ้า
ไอติมรสอะไรบ้าง
จะนายจ้า
อื
โอ้ไอติม
ม อื
นี่เองว่าแล้วทำไม
ม อื
เพราะมันเป็นไอติมที่เพื่อคนรวย
ม
โอ้
อื
ดีหน่อยเพื่อน
ม
อยากบอก
มึงเอาจริงดิ
จ้าโอ้ยมันก็มากเกินร้อนไงจะ
อ
รถตัดไปถึงขืองพนักงานแต่งตัว
ม อืม ลุกไปเลย เธอ ดัก โอ้ยเสียงกู อ่ะ เสียงกูเดี๋ยวก่อน หมดโอ้ย เดี๋ยวสิ โอ้ย
เจ็ดสิบห้าสีเหลืองสี่สิบห้าเริ่มสีดำหกสิบเริ่มสีน้ำตาล
เจ็ดสิบห้าเหี่ยวเรียบร้อยแล้วเออพวกไอ้ตัวเลขน่ะมันคงบอกว่าอยู่ได้เป็นนาทีใช่ไหมเพื่อนไม่ใช่เพื่อนวินาที หลังจากที่จากเซเว่นมาว่าทำไมมันเหี่ยวเร็วจังคนปกติจะเห็นจิ๊กซอว์ ก็เห็นเป็นจิ๊กซอว์นะให้เขาเป็นอย่างอื่นบ้าง ปกติสินะคุณจิ๊กซอว์มา โอเคอยากดีโอ้โหเศร้าโอ้เป็นจะโอเค เจ็บ
คือเวลา
เลยเรียบบอกว่า
ไม่มีคำว่าปลอดภัย
เจ็บเลย
ในเมื่อมันไม่มีคำว่าปลอดภัยกูขอเสกเทียนที
ทำไมต้องเก็บตอนมา ง่ายกว่า เรียบร้อยครับผมมีชะตาขาดเนี่ยเราต้องเรียตาคาไปอย่างนี้ไม่เห็น
แล้วก็
ไหน
ไอ้
ไหน จะเอา
ไม่ กูไม่ยอมเว้ย
ไป
กูยอม
แล้วคนที่แล้วไหนเนี่ย
กูไม่ยอมให้มึงทำอะไรแบบนี้ไอ้เด็ก
หัวใจสมัครว่า แล้วเนี่ย
กูไม่ยอม กูไม่ยอม กูไม่ยอมให้มึงทำแบบนี้กูไม่ยอมให้มึงเกิดไอ้เด็ก กูจะไม่ยอม แล้วกูไม่ยอม ไอ้จะยอมว่าไอ้เด็กที่ไอ้ที่มันชื่อมาริซูนาบูเซเล ขอให้ภาพนี้ตายและระเบิดทำลายล้างด้วยระเบิดนิวเคลียร์ของมึง โอ้โหความแรงสูงระดับชาติมหาภัย และขอให้ประเทศที่อยู่ อยู่บนชาตินี้ในไมน์คราฟระเบิดตายโหงไปหมด แต่ไม่เหลือตัว กูเป็นแอนซิล แค่นี้แกก็ตายแล้วไม่มีพูดยอดเลย ไม่หรอก ไม่กูเบื่อ ข้าไม่ให้อะไรแกหรอก ไอ้กา เด็ดปาก แกน่ะมั่วตัวเอง มึงต้องการเอง ไม่ใครอยากให้ มึงไม่ได้อยากได้ฟรี แต่สุดท้ายมึงก็ต้องการ มึงต้องการเอง เพื่อ รอยยิ้มของมึงก็การหายจาก จงกลายเป็นรอยที่ เรา ไม่มีต่อ นี่ โอเคแกสเตอร์ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจัดหน้า เดี๋ยวกูจัดหน้าให้เป็นแกสเตอร์บาสเต้เลย ตายซะตายซะตอนที่มึงจะตาย เปิดไม่ พูดว่าไอ้ตอม มึงตาย
วินโดว์ไม่เกี่ยวเวลาคอมมีปัญหาสมัยนี้มึงอะไรวินโดว์สิบเอ็ดมึงทำให้คอมกูแหลกไม่ต้องไปหาปัญหาที่ไหนไกลเลยมึงนี่แหละใช่ครับยิ่งของใหม่ๆอัปเดตมาใหม่ๆแล้วยิ่งไม่เสถียรเข้าไปใหญ่เป้าหมายของฉันมีบ้านมีรถมีอนาคตที่ดีสิ่งที่ฉันทำในทุกวัน นอนฝันเอาดีกว่ามันก็ความฝันนี่เออใช่ก็นอนฝันสิไม่ใช่ลุกขึ้นไปลงมือทำสิแต่ในความฝันนะอยากสอบถามเพื่อนๆครับอันนี้ Minecraft เวอร์ชันอะไรครับเอ้โยเอ้โยนี่มัน Minecraft เวอร์ชันเหลืองดำไปโหลดจากไหนมาวะเนี่ยแอปจีนครับเออขอโชคดีแล้วกันเพื่อนรุ่นเดียวกันต้องเป็นสูงยาวทรงดีหน้าตาดีผิวพรรณก็ดี เหมาะสำหรับการเป็นวัยทำงานจริงๆผมในรุ่นเดียวกัน เกิดมารู้สึกไม่สมประกอบและขาก็เตี้ยหน้าก็ดำอ้วนอ้วนไม่สมบูรณ์แบบเลย เฮ้ยยุคนี้สมัยนี้แล้วหน้าตาไม่ดีไม่ใช่ปัญหาขอแค่มั่นใจในตัวเองก็พอเฮ้ยอยากสอบถามทุกคนว่าควรนอนท่าอะไรครับข้อ A นอนตะแคงข้อ B นอนหงายข้อ C นอนแข็งเป็นรูปปั้นข้อ D นอนเป็นเลขาคณิตสี่เหลี่ยมและข้อ E F G H ตามลำดับแบบนี้เลยครับไปนอน